ค่ะคุณผู้ชมเทรดทำเงินในวันนี้นะคะมาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยพูดคุยกับแขกรับเชิญประจำช่วงนะคะคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดาวค่ะ
โอ้ช่วงนี้หุ้นมาแรงมากแต่ทองคำเนี่ยดูแผ่วๆไปนะคะสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
สินทรัพย์ปลอดภัยต้องหลบไปจริงๆนะคะตอนนี้เพราะว่าสินทรัพย์เสี่ยงมาแรงที่ตลาดจริงค่ะคุณแพรวสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักลงทุนกลับมาเปิดโหมด
ค่ะ อืม
risk on หรือโหมดเปิดรับความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งก็มีหลายๆข่าวนะคะที่หนุนการคาดการณ์ดังกล่าวอย่างเช่นเรื่องของวัคซีนต้านโควิด -19 ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้อย่างน้อยๆมีวัคซีน3ตัวแล้วค่ะที่มีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เริ่มกระบวนการถ่ายโอนอำนาจให้คุณโจไบเดนก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ลดทอนความไม่แน่นอนทางการเมืองของสหรัฐนะคะอีกหนึ่งข่าวที่ช่วยมาหนุนหุ้นก็คือข่าวการที่ มีการคาดการณ์นะคะว่าคุณเจเน็ตเยเลนจะกลายมาเป็นรัฐมนตรีคลังสหรัฐคนถัดไปปัจจัยเหล่านี้กดดันสินทรัพย์ปลอดภัยในวงกว้างค่ะดอลลาร์ที่เขาเคยเป็นสกุลเงินปลอดภัยก็ถูกขายออกมานะคะเยนก็เช่นเดียวกันพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ถูกขายออกมาเช่นเดียวกันนอกจากนั้นทองคำเนี่ยแหละค่ะก็ดูเหมือนว่าปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะหลังจากที่เขาหลุดแนวรับสำคัญบวกรวมกับตอนนี้เนี่ยมีข่าวกดดันก็ทำให้ทองคำเมื่อวานนี้ลงมาทดสอบโลนะคะบริเวณใกล้ๆ 1,800 เหรียญค่ะราวๆ 1,799 US dollar per ounce ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 4 เดือนแล้วค่ะคุณแพรวโดยรวมตอนนี้ทองยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานแล้วก็เป็นการปรับฐานที่ลึกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเข้าซื้อก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะอาจจะรอให้ทองคำเขามีการตั้งฐานสำเร็จก่อนตอนนี้เองเนี่ยแรงซื้อก็ยังไม่มากนะคะเพราะว่ายังไม่มีข่าวด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดสหรัฐเขาจะปิดทำการในวันพฤหัสเนื่องในวัน
ค่ะ
Thanksgiving หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้าแล้วก็วันศุกร์เนี่ยตลาดสหรัฐก็จะเปิดแค่ครึ่งวันนะคะเนื่องในวัน Black Friday เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงซื้อยังไม่มีเพราะฉะนั้นนักลงทุนทองไทยก็ยังไม่ต้องรีบร้อนค่ะรอก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ แสดงว่ามีโอกาสที่เราจะเห็นราคารอบนี้หลุด 1,800 เหรียญถูกไหมคะ
ก็ถือว่ายังมีโอกาสค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันว่า
ค่ะ
แนว 1,847 ถึง 1,849 ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากนะคะที่จะแบ่งว่าการปรับฐานเนี่ยจะเป็นแบบไม่ลึกหรือเป็นแบบลึกนะคะซึ่งพอหลุดจุดนั้นเนี่ยมันจะเปิดแกลบที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสนะคะปรับฐานลงลึกกว่าต่ำกว่าประมาณ
อืม
1,800 เหรียญได้ของแถวเพียงแต่ว่าตราบใดที่เขายังยืนเหนือโซน 1,750 นะคะโซนนั้นก็จะถือว่าเป็น demand zone จุดหนึ่งที่ค่อยดูการตั้งฐานของราคาแล้วค่อยกลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่าค่ะตอนนี้ปัจจัยบวกเนี่ยมีอยู่ค่ะแต่ว่ายังต้องรอในอนาคตนะคะอย่างเช่นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการคลังเนี่ยก็ต้องรอคุณไบเดนรับตำแหน่ง
อื ม ค่ะ
ซึ่งเร็วสุดก็น่าจะเกิดขึ้นเดือนกุมภาเดือนมีนาเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่ข่าวดีมันเยอะนะคะทองคำก็เลยจะลำบากนิดนึงค่ะในการตั้งฐานค่ะคุณแพรว
อืม ซึ่งโดยปกติคุณเบนคะปกติช่วงเทศกาลพูดกันตรงๆว่าอย่างเดือนธันวาคมเนี่ยต่างประเทศเขาก็ไม่ค่อยจะทำงานกันเท่าไหร่และจากสถิติที่ผ่านมาแนวโน้มราคาทองคำมันเป็นยังไงบ้างคะ
จากสถิติที่ผ่านมา seasonal ทองคำในช่วง
ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาทองมักจะปรับตัวลดลงในช่วงปลายปีนะคะแล้วก็ค่อยมาปรับตัวสูงขึ้นในช่วงไตรมาส
อืม
1ของปีถัดไปนะคะเพราะอะไรเพราะว่าแรงซื้อจากจีนค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนถือว่าเป็น demand ที่มีอยู่ในปริมาณมากนะคะแล้วพอทองคำอ่อนตัวลงในช่วงปลายปีเนี่ยนักลงทุนชาวจีนเองก็จะกลับมาเข้าซื้อทองคำแล้วก็ทำให้ทองเนี่ยไป peak สุดในช่วงประมาณกุมภามีนาค่ะคุณแพรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตาม seasonal แบบไม่ดูข่าวเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงปลายปีที่ทองลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่พูดกันตรงๆว่าอยากจะเข้าลงทุนในทองคำนะจังหวะแบบนี้คือใจเย็นได้รอได้ทยอยได้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะใครที่พอร์ตว่างถือว่าเป็นโอกาสดีเลยค่ะเริ่มทยอยได้แล้วใกล้ๆ
ค่ะ
1,800 ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะคะอย่างน้อยๆก็เป็นราคาที่ดีที่สุดในรอบ
อืม
4 เดือนค่ะคุณแพรว
จริงค่ะ
แต่ใครที่มีของอยู่ในมือเนี่ยคิดว่ายังไม่ต้องรีบร้อนดีกว่าค่ะอาจจะซื้อแพงกว่านี้แต่ว่าเป็นการซื้อที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นก็ถือว่าปลอดภัยกว่านะคะเสียดายแต่ว่าไม่เสียใจค่ะคุณแพรวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ประเมินหน้าตักตัวเองก่อนนะคะว่ามีของในพอร์ตไหมถ้าไม่มีเป็น recommend ว่าใกล้ๆ 1,800 ทยอยสะสมได้แต่ใครที่มีของอยู่ในพอร์ตแล้วเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องรีบร้อนอาจจะรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยรอชัวร์ดีกว่าค่ะว่า 1,800 ยืนอยู่ไหมถ้าหลุด 1,800 ก็ค่อยเข้าซื้อในระดับบริเวณแนวรับถัดไปค่ะซึ่งเราประเมินว่าถ้าหลุดโซน 1,800 นะคะยังมีโอกาสที่ทองคำเขาจะลงมาทดสอบนะคะในโซน 1,749 1,786 ค่ะซึ่งก็ถือว่า
อืม
ยังรอได้ค่ะคุณแพรว
โอเคได้ค่ะวันนี้ได้คุยรายละเอียดกันค่อนข้างเยอะเลยขอบพระคุณคุณเบนมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ถึงจุดเปลี่ยนก็เป็น